สบายดีีากัอาหุงนี่ยวาบันทีที่ใจที <jard> ่สุ่ในครอบครัวเนี่ใส่หมูหนั่นเนจากไปเกลีวยินไปทั้งหมดเพื่่นจากไปตอนจะหนงบอกส่ทุ่มสี่ทุ่ มาหอดบ่3:00นกว่าสิเข้า4:00นเนาะแต่เฮาบ่ได้ถ่ายทั้งเทิงให้เบิ่งเนาะเฮาลงมาเบิ่งทางลุ่มเอาพระเจ้ากําลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องมันยาวแล้วคนเป็นเออยาวลยาวก่าดอสิมาหบนี่เนาะ มีแต่ขอบครัวเจ้าของแลมีแต่ยาตีพี่น้องพี่น้องมาช่วยงานยาตีพี่น้อง มีจักไฟในเห็ดก,กินโอ้มีน้องคือเต็เตมเก,กือบว้ใสไปใส่้ปอะไรอากไหวเ็แ่ันะ Ừ, quái, và vào. Ừ. <cười> ừ. <cười> chắc chắc quay chắc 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 กินยังบาวเขีมเออบาวดาวกินข้าวอะไากัดอะไรใจเงื่อเสื้อแดงโรเมนพี่น้องรอล้นนี่คือเห็นลุงอยู่เทิงลุงห้อพี่เลย ใครๆใครได้เยคือพ่ือืชุกเลยปีงไก่นะไก่ผู้โง่ไงอสักะเพราเขานีแหละรุงที่พ่ออะัดกะเพราแกงจืดก็ม,มีอยู่ในบอสในในนันดิชาจอยกลับมาแต่หัวแรง มาเป็นหอแรงชูคนอ่ะคือบอกินเนะะา้าเจามีแผนกกินแผนกยืนเบิ่งก็ม <c oughs> ีเอาไปกินทำไมตอนนี้แผนกกินเดียวอะไรไกีนข้าวม อันนี้ฝันเหงือกฮีตอันนี้เข่าเข้ามาไว้สามกระซองกระมังเตรียมหนึ่งอื่นสั่งอยู่บ้านอยู่เนี่ยเยวะก็เชิบเชิบที่ได้มาอยังเม็ดเรียบร้อยพี่น้องไอเข็มกินผู้เดียวบ่าวดาวกินผู้เดียว

อาไก่เห็นออกยั้ะจะได้เป็นงานส่วนส่วนยังไงก็หลุดนะต้องมานรกไก่ลูกบริจาคได้ด่นแต่มันแดงเนาะใครกไปับกีเหรไปมึงเคยเห็นบ่เวณเทิงเลยเดียวนี้ ลดเต็มเลยพี่น้องมเพิ่นกัตสูมาได้ประมาณตั้งแต่หกเจ็ดห้ากหากเดือนพี่น้องเลยท่าพอพันสูมาถือว่าเพิ่นกัตสูทนารีรอจนเท้า,า,า,ก,ทากูมือนี่แล้วก็บ,บานนี้เพิ่นกันหายเมื่อยแล้วเนาะหายโล่หายเมื่อยแล้วก็เหนื่อยไปอยู่พุูมิที่ดี ไปอยู่สวรรค์สันผาคนจากไปกับไปดีอยู่สวรรค์สันผาคนอยู่ก็ต้องสู่ต่อไปเนาะคนอยู่ก็ชูต่อไปให้กำลังใจกันคนไปแล้วก็ไปดีไปอยู่สวรรค์สันผาไปเกิดอยู่มองดีๆคนอยู่ก็สู่สู่ต่อไปพี่น้องชีวิตนาะก็คือการดิ้นรนแล้วก็ต่อสู้ เง็นได้แล้วไฟก็บ่รยากห้มันเกิดแต่มันก็นเ,กเกิดจนได้อีกเนาะมันเป็นสิ่งเลี้ยงมาได้ผู้ใดก็เกินมากก็ต้องต้องต้องจากไปมาๆๆคู่คู่คู่คนนั่นเลยเนาะว่าม,มีไฟผู้ใดอยู่นิลันดอนมันเป็นเินปกติของมนุษย์ จะว่าจะหยดใช้ไปเคยใช้ไปเดี๋ยวพี่อีกส่วนอีมโอ้ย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  ขอบใจสุขุสุคนาที่เป็นกำลังกำลังใจครอบคัวของเฮาจนมาหอนมือนจะจีเอ่ยกำไดเนาะนาทีที่เพิ่นจะไปมันกระเต็มไปด้วยความโศกเศร้าความเสียใจ เึ่งไฟๆไฟก็เจอมาเนาะแต่ไฟๆไฟก็บอยยากบอยยากเจอไฟไฟนะนะแต่มันกะลิกเลี้ยงมาได้ยางมันไสูตสุกล้ย thế subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

ตอเจ๊ขอบใจพี่น้องเลยทีในกระดกกาลังใจของครัวของเฮาเนะ clip này ก็ gì ขอจบไปเพียงเท่า จ่อยใช้จ่อยเนะเียงเธอเกก็ยังมึงเอาใช้อยู่กเอาเต่านีนี้มันวาจที่พวกขัวเนี่อตาเเขาขัวขอขั้วเดยนี่กะ่อยังกบออกพี่นองเลย